อืมมื้อนี้ มาเฮ็ดหัวอาหารเนาะพี่น้องเนาะโอ้ สบายดีสบายดี ตอนแรงเด้อ มื้อนี้มาผสม หัวอาหาร ไก่ไข่เพิ่มอีกเนาะอันนี้ก็มี กากน้ำตาลใส่แล้วเนาะมีห้ำมีนั้นแล้วก็มีเกลือ เล็กน้อย เกลือขาวเขานี่แหละ เกลือขาว แล้วก็มีกะไข่ที่ที่เฮากินแล้วเฮาเก็บเมี่ยนเนาะ เก็บเมี่ยนแล้วก็ผสมใส่นี่มันก็กิน ก็มีนั่นเนาะป้อไข่เนาะ มีกากน้ำตาลป้อไข่แล้วก็ นั่นมัน มันเนาะพี่น้อง ผสมใส่ มีหัวอาหาร มันสิไข่ ดก กว่าเก่า อยากแห้งแล้ว อยากแห้งแล้ว เดี๋ยวผสมแล้วก็ใส่เกลือเลยเนาะตอนแรกเนาะ เห็นแล้วก่อนเนาะพี่น้องครับ ก็สิกินอีก ไข่มาเวลาเขาเอ่ออันนั้นแหละเขาเก็บเนี่ยเนาะพี่น้องปอกไข่ แล้วมาผสมใส่กับหัวอาหารอีก ผสมกับหัวอาหารอีกมันก็สิได้กินอีก กินเข้าไปมันมีธาตุ เหล็ก โปรตีนไข่แล้วก็มีโปรตีนไข่ ใส่น้ำ แล้วก็มี เก็บเมี่ยนเนาะพี่น้องเนาะเวลากินแล้วเก็บเมี่ยนปอกไข่เนาะ ไว้ที่ มาหมุนใส่ได้อีก มาใส่น้ำอาหารได้อีก เอา ยา นี่ก็ยากันโรคนะพี่น้อง ยากันโรค กันหวัดกันอันนั้น ให้ไก่กินอาหารดีมีโปรตีน ใส่ในหัวอาหารเลยเนาะพี่น้องเนาะใส่นี่เลยคนให้มันเข้ากัน กินเลย อันนี้สาลี สาลีแห้งเนาะพี่น้อง สาลีผมใส่ สาลี เป็นสาลีนั่นแหละพี่น้อง คนเนี่ยมันเข้ากันเนาะพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน ทำเออ เอาไป แก้ว แก้วมาคนให้ในตัวแห้งนะแก้ว มาคนให้ในไว้ ตัวแห้งนะ โอ้บด บดนี่บ่จะละเอียดปานใดเนาะ พี่น้องเพราะว่า เพิ่นปล่อยป้อนเขาไว้โพดเพิ่นเด็กเขาไว้โพด ยังเป็นก้อน เจ้ามาคนดู เจ้าแห้งน่ะ คน คนมันถึงพื้นเลยพลิกขึ้นมา ตัวได้ไปก้อนเลยบี้บี้เนี่ย พุ่งเด้อ ยังมาพี่ยังมาพี่ เอาน้ำมาใส่ เด้อสิเปิด ยาก
เออ
นั่นแหละ เดี๋ยวมัน มันเหี้ยละ ตีนไข่เนาะพี่น้อง สูตรไก่ไข่ดก เดี๋ยวเอาใส่นี่นี่ก่อน สี่ห้ามื้อ ผมผมผม แดกไว้โพด แต่ว่าประคองแม่นมันก็สิบ่ นั่นมันก็สิหมุนกว่านี้ เดี๋ยวน้ำมาใส่ก่อนอันนั้นโพด ผมทะ นี่แต่รู้ที่ เดี๋ยวได้ปุ๊บพ่อพ่อ เอาแล้วบ่ เอาเลยพูดพูดมาพี่โจมจ้า เอานี่ตักเออโจมท่าน เรืออะไรจังใส่ซานเนาะ เวลาจะเอา แล้วเหรอวะ
ยังแล้วยังไม่ได้กลัวแล้ว
ก็ยังบ่ทันมา
มาตู้มันเลย
มาตู้อีก
ลืมตู้เลย
ฮะ
ลืมตู้
อืม มึงเลิกไปเฮ็ดได้คุณก็เอารถจักรมาที่เอาไปได้ มีมีบ่อันปลาดุกตอนนี้น่ะ
มีแล้วปลาดุกตัวหนึ่ง
อยู่ไม่ใช่ มึงค้างแม่นบ่
ค้างไม่อยู่
ค้างเอาเพียงค้างค้างไม่ใช่
มีบางตู้ได้ของตู้
ของตู้บ่แต่พอกูหาคือบ่เห็น เอาเมียนเอาเมียนป่นนะปลาดุกไง
ดูคนตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่งไง
เออได้คู่หนึ่งแล้วบาทเดียว ได้คู่หนึ่งเลย เฮ็ดดีๆอย่าให้มีอย่าให้ปั้นปั้นกัน จงมีแต่นั่นแหละกูสิทำก็ได้ จงมีแต่พอเกลือตัวหน่อย ว่า พอพอพอเออ พอเกลือก็ไม่เลย น้องคนนี้ อืม อืม พูดเนาะ เออพูดพูดทับอัน เออลง เอาบ่บ่ลงบ่
ลงลง
เออนั่นแหละ มาตู้วะ
อ่ะ
โอเค ตัวน้อยไปติดตามอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะลองเกลือเบิ่งมันสิกินดีบ่เนาะ ขอมันเป็นหัวอาหาร หัวอาหาร ไข่นก ไข่ตลอดเนาะพี่น้อง กินดีบ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งดู กินขนาดเลย อ๋อ เลย ดีเด้อพี่น้อง เฮ้ย โอ้กินดีเนาะพี่น้อง เอา กิน เนี่ย ก็ไข่เลย ปลาขาวให้กินดี มีธาตุ เอา เฮ็ดน้ำ หาน้ำกิน เบิ่งแวงให้หมดนั่นเลย กินดีเลย เอา ไข่หน่วยใหญ่แล้วพี่น้อง สูตรนี่นะ หน่วยใหญ่หน่วยกับเบอร์หนึ่งเลยล่ะ กิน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  อืม นี่ตัวนวด อืม ก็จะไข่รอบสองแล้วพี่น้องเนาะ อื่นมาฮื้อเนี่ยไข่ลายแล้วนี่ เพิ่นกินเต็มที่เลยไข่เพิ่นกินใหญ่ ไข่ดก เอาสำหรับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้ก็เนาะพี่น้องมื้ออื่นมื้อฮื้อมาติดตามว่ามันสิไข่ หน่วยใหญ่บ่ไข่เพิ่มขึ้นบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี